บ้านที่อ่างทองมลิกา กันทอง เผยอาชีพใหม่เลี้ยงครอบครัว แม้เป็นตำนานหกเซียนแต่เลือกอยู่บ้านสังกะสี บ้านที่อ่างทองมลิกา กันทอง เผยอาชีพใหม่เลี้ยงครอบครัวอยู่แบบสมถะ ต้องบอกเลยว่าใช้ชีวิตติดดินเสมอมาสำหรับนักตบสาวปูมลิกา กันทอง นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งหลังจากการจบการแข่งขัน เจ้าตัวมักจะกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่กับบ้านสวยๆติดดินอยู่เสมอ ซึ่งก่อนหน้านี้ประกาศข่าวช็อกวงการวอลเลย์บอลไทย หลังหกเซียนตบสาวไทยอย่างซาร่านุสลาต้อมคำ กิฟวิลาวัน อภิญญาพงศ์ ออนอุมาสิทธิรักษ์ หน่องปลื้มจิตถิ่นขาว อัมพรย่าผา และมลิกา กันทองได้ออกมาอำลาสนาม หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันเนชั่นลีก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองลิมานี ประเทศอิตาลี ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอาแฟนบอลถึงกับน้ำตาซึมไปตามๆกัน โดยวันนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอำลาวงการไปแล้ว แต่เชื่อว่าหกเซียนตบสาวไทยยังคงเป็นตำนาน ที่จะฝากความทรงจำและตราตรึงอยู่ในหัวใจคนไทยทุกคนอย่างแน่นอน หลังจากเล่นให้กับทีมชาติไทยมายาวนานเกือบถึง ยี่สิบ ปี และหากไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ สำหรับมลิกา กันทองตำแหน่งบอลโค้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ที่ได้เล่นวอลเลย์บอลอาชีพในต่างประเทศ เริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี และเมื่ออายุ สิบหก ปี ก็ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนยุวชนทีมชาติไทย โดยสาวมลิกา กันทอง แต่เดิมนั้นเธอเป็นลูกสาวชาวนา แต่มีความฝันที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งครอบครัวของมลิกาประกอบอาชีพเกษตรกร หรือชาวนา อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง โดยทางบ้านมีฐานะไม่ค่อยดีนัก และนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้มลิกาตัดสินใจเดินเข้าสู่เส้นทางสายลูกยาง ตั้งแต่อายุอย่างน้อย โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือ เจ้าตัวต้องการได้ทุนเรียนฟรี ให้จบระดับปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว และอยากจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงในวันข้างหน้า เพื่อหาเงินมาดูแลพ่อแม่ต่อไปในฐานะหัวหน้าครอบครัว ความฝันเล็กๆที่คิดไว้ ตลอดตั้งแต่เด็ก ส่งผลให้มลิกาก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมอย่างจริงจังทุกวัน เริ่มต้นตั้งแต่ระดับประถมไปจนถึงระดับมัธยมค่ะ ล่าสุดถึงแม้ว่าด้านมลิกา กันทองนั้นจะอำลาวงการวอลเลย์บอลไปแล้ว เจ้าตัวก็ยังได้กลับไปใช้ชีวิตแสนเรียบง่าย ทำไร่ทำสวนอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดอ่างทอง อีกทั้งเจ้าตัวยังไม่อายทำกิน ได้หอบผลไม้จากสวน เปิดท้ายกระบะขายรอบเมืองทองธานี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆช่องข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ